มีให้สัญญาณบอกก่อนด้วย
ป๊าป๊ามือลั่นนะเมื่อกี้ป๊าป๊า <laughs> ป๊าป๊าเราเป็นคนไม่มีพวกไอ้เธอมีแล้วนี่หว่า คู่เธออยู่ไหน <laughs>
สำหรับเรื่องนี้ค่ะต้องบอกว่าเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยนะคะก็คือบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลค่ะเสิร์ฟโมเมนต์ฟินของอิงฟ้าแล้วก็ชาล็อตบนเวทีแต่งานนี้ชาวเน็ตเขาก็วิพากษ์วิจารณ์หนักเลยนะคะแน่นอนค่ะว่าเรื่องนี้หลายคนก็ตื่นตาตื่นใจนะคะโอ้โหแฟนคลับเนี่ยชอบมากๆเลยค่ะสำหรับอิงฟ้าวราหะเธอเองก็มีการขึ้นโชว์ในคอนเสิร์ต The Grand Concert อิงฟ้ามหาชน2นะคะแน่นอนค่ะว่าเป็นคอนเสิร์ตของสาวอิงฟ้าเองนะคะมีการร้องเล่นเต้นรำเต็มสเต็ปเลยค่ะสำหรับคอนเสิร์ตในครั้งนี้เนี่ยแน่นอนว่าหลายๆคนสนใจแล้วก็ชื่นชอบนะคะจนถูกพูดถึงอย่างมากเลยแล้วก็กลายเป็นแฮชแท็กอิงฟ้าคอนเสิร์ตขึ้นมาทันทีติดเทรนด์ทวิตเตอร์เลยทีเดียวค่ะแต่เรื่องราวนี้ค่ะคุณผู้ชมคะบอกเลยว่าล่าสุดมันมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้เกิดขึ้นค่ะเพราะว่าช่วงหนึ่งบนเวทีนะคะบอสใหญ่อย่างณวัฒน์ค่ะเขาก็กำลังถ่ายภาพร่วมกับอิงฟ้าแล้วก็ชาล็อตได้เลยค่ะแต่ในขณะเดียวกันค่ะผู้ชมคะทางด้านของบอสณวัฒน์เนี่ยมีการเสิร์ฟโมเมนต์ฟินๆให้กับแฟนคลับด้วยการดันชาล็อตให้เข้ามาแนบชิดกับอิงฟ้าจนให้ทั้งคู่เนี่ยเหมือนหอมแก้มกันโดยที่ทั้งสองคนก็ไม่ทันได้ตั้งตัวนะคะว่าแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยมันจะขนาดนั้นเลยเหรอไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
มีให้สัญญาณบอกก่อนด้วย
ป๊าป๊ามือลั่นนะเมื่อกี้ป๊าป๊า <laughs> ป๊าป๊าเราเป็นคนไม่มีพวกไอ้เธอมีแล้วนี่หว่า คู่เธออยู่ไหน <laughs>
นี่ก็เอะอะหอม อย่าบอกนะว่า ใช่ไหมเนี่ย กี่แก้วพูดมา ขอบคุณทุกคน
เนี่ยคุณผู้ชมคะก็คือเป็นโมเมนต์ที่หยอกล้อกันแล้วก็แบบดันอิงฟ้าให้ไปชนกันนะคะซึ่งมีชาวเน็ตนำคลิปนี้มาโพสต์ลงใน Twitter ค่ะทำให้หลายๆคนไม่เห็นด้วยกับการกระทำนี้แล้วก็เกิดการวิพากษ์วิจารณ์สนั่นเลยว่าทำไมไม่ให้เกียรติแม้กระทั่งเด็กของตัวเองอ่ะคือมันสุดๆแล้วนะคือแฟนคลับเนี่ยแทนที่จะเป็นห่วงกับปรบมือรัวๆชอบใจสงสารคู่นี้เนาะพอเป็นเจ้าของเวทีมาทำอะไรแบบเนี้ยคือผลเสียตามมาเป็นกระบุงเลยขนาดต่อหน้ายังทำขนาดนี้รู้ค่ะว่าพี่พยายามทำให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่าเนี่ยสนับสนุนความเท่าเทียมทางเพศนะแต่แบบนี้มันบ้งอะค่ะถ้าเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ยก็ให้เขาทำกันเองพี่ไม่ต้องมาเสร่อทำแบบนี้ดูไปก็เหมือนสัตว์มนุษย์เลยนะเหมือนสวนสัตว์มนุษย์เลยอะไม่ใช่การเหยียดผิวชาติพันธุ์นะแต่เอาคนมาแสดงเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้อะดูลดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ช่ำเกินคือหลายคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นจำนวนมากเลยค่ะ